ช็อกกันหมดค่ะ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ 7 ปีก่อน โอซาแวงมาก่อนกาลพูดหมดคือคนแรกโดนนานาหักหลัง ยังคงมีเรื่องราวพีคๆอีกมากออกมาให้ชาวโซเชียลได้ติดตามกันค่ะสำหรับคู่ของนานาและเวย์ไทเทเนียมที่งานนี้อดีตเพื่อนรักอย่างโอซาแวงออกมาเปิดเผยว่าตัวเองรู้เรื่องนี้มานานกว่า 7 ปีแล้วแต่ตอนนั้นพูดไม่ได้จึงทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสันนิษฐานว่าตอนนั้นพยานหลักฐานอาจจะไม่เพียงพอบวกกับนานาเริ่มมีกลุ่มเพื่อนที่แน่นแฟ้นขึ้นมีเพื่อนเยอะหลายกลุ่มถ้าพูดไปก็จะไม่มีใครเชื่อคำพูดอยู่ดีโดยโอซาแวงค่ะบอกรู้เรื่องนี้มา 7 ปีแต่ไม่ได้คุยกันประมาณ 2 ปีไม่อยากพูดเยอะเพราะทุกอย่างจบแล้วรับเคยร้องไห้เสียใจผิดหวังแต่ตอนนี้ move on แล้วค่ะและก็ได้ย้ำทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเพื่อนต้องมีแต่ความจริงใจให้กันไม่โกหกหรือว่าหลอกลวงกันถ้ามีความรู้สึกที่ไม่ดีก็ต้องบอกกันเพราะถ้าเก็บเอาไว้มันจะทำให้รู้สึกไม่ดีสุดท้ายก็จะสะสมจนระเบิดและต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเพื่อนที่ดีต้องอยู่ด้วยแล้วไม่ระแวงส่วนเดย์ไทเทเนียมก็ยังย้ำอีกด้วยว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีเงินคุณสามารถพูดได้เลยด้วยความจริงใจไม่ต้องเสแสร้งถ้าคุณคิดว่าเรื่องเงินหรือเรื่องความรวยจะทำให้เพื่อนรักคุณคุณคิดผิดแล้วเพราะจริงๆแล้วพวกเรามีแต่ความจริงใจให้กันใครที่มีเพื่อนที่รักก็ให้จับมือกันไว้แล้วบอกว่าเรารักกันด้วยความจริงใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองคือคำที่พระเยซูสอนไว้ตลอดการที่เราจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาใจเขามาใส่ใจเรามันอาจจะยากแต่ถ้าพยายามทำเราจะมีความสุขแน่นอนด้านโอซาแวงก็พูดต่อว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนมีชื่อเสียงคุณควรมีความรับผิดชอบในสังคมที่เขา support คุณคุณต้องพูดความจริงกับเขาไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมส่วนโอกาสจะกลับมาคุยกันอีกครั้งโอซาแวงเผยว่า no thank you I รู้จักคนเยอะแต่ I มีเพื่อนที่ดีน้อยมากเพราะฉะนั้นมีเพื่อนน้อยแต่คุณภาพดีกว่ามีเพื่อนเยอะ
ก็เพื่อนๆที่ใครที่มีเพื่อนที่เรารักกันนะครับ ก็จับมือกันไว้ให้แน่นแล้วก็บอกว่าเรารักกันด้วยความจริงใจนะครับ ด้วยความจริงใจ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนี่คือคำที่ พระเยซูได้สอนพวกเราไว้ตลอดเวลา เพราะว่าการที่เราจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยมัน ยากแต่พยายามทำแล้วเราจะมีความสุขแน่นอนครับ
แต่ I จะคิดว่าถ้า you เป็น celeb or เป็น influencer or whatever
อืม
เป็นดารา whatever you are,
อืม
you have the responsibility to be truthful
อืม
to
คุณต้องมีความรับผิดชอบใน
ไม่ว่าคุณ จะเป็นดาราหรือคุณ
your fans.
อ่า
เป็นเซเลบริตี้คือถ้าเกิดคุณมีชื่อเสียงอ่ะ
อืม
คุณควรมีความรับผิดชอบ
อืม
ในสังคม ที่เขา
ในพูดถึงความจริง
support คุณในที่จะพูดความจริงกับพวกเขา อันนี้คือโอซาแวงพูดนะคะ
อืม
ถูกไหมถูก
เออถูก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 
ถูก
อยู่พูดได้ดีอยู่พูดได้ดี
ถ้า you เป็น celeb ดารา or whatever, you have such a loud voice อะ
ใช่เรามี
ต้องเป็นกระบอก
ใช่ปะ
เสียงที่
you
เสียง
ดังใช
ต้อง set example ที่ทุกคนถ้า
่
you มีสตังค์ or ไม่มีสตังค์ you เป็น have to set the example of you เป็นคนดี
คุณต้องเป็นแบบอย่างที่แบบไม่ว่าคุณจะมีเงินไม่มีเงินคุณจะยังไงก็ตาม คุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อื
ก่อนหน้านี้ค่ะในวันที่เจนเจนสุดานะคะได้ออกมาฟาดเดือดจากที่นานาเนี่ยเอาลูกๆมาสร้างคอนเทนต์เพื่อเรียกความเห็นใจแล้วก็สงสารทางที่เหยื่อมีลูกก็ไม่เคยทำแบบนี้จนเพื่อนๆในแก๊งพร้อมใจกันรีสตอรี่ดังกล่าวกันรัวๆเลยค่ะซึ่งทางโอซาแวงที่เป็นเพื่อนสนิทกับแก๊งนางฟ้าได้ออกมาโพสต์สตอรี่ฟาดเป็นภาษาอังกฤษรัวๆแปลเป็นไทยว่าพ่อแม่ที่ดีควรจะมีความรับผิดชอบสักหน่อยที่จะปกป้องลูกๆจากทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแทนที่จะพาพวกเขาไปไว้ในจุดที่ถูกสงสารน่าเวทนาจนรู้สึกคลื่นไส้ถึงแม้ว่าตอนนี้นานาจะโล่งใจได้ประกันตัวออกมาและยังมีเวลาอีกเกือบ2 ปีเลยตามที่ทนายความหลายๆท่านได้วิเคราะห์ไว้เพราะกว่าจะจบในชั้นสอบสวนไปขึ้นศาลมีศาลชั้นต้นอีกอุทธรณ์ฎีกาคดีนี้น่าจะยาวนานเรื่องคดีแพ่งถ้านานารับสภาพหนี้เคลียร์กับเจ้าหนี้ได้เรื่องตัวเลขยอดหนี้ก็หมดกังวลแต่ในส่วนที่ว่าหากมีการพิสูจน์ได้ว่าเป็นการหลอกลงทุนเหยื่อจะโดนในส่วนคดีอาญายอมความไม่ได้ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาได้หายใจหาเงินคืนเจ้าหนี้ก่อนแม้ทางกฎหมายจะยังมีพื้นที่ให้ได้หายใจแต่ในชีวิตจริงก็เริ่มมีชาวเน็ตถามกันแล้วว่านานาจะเหลือเพื่อนสักกี่คนให้เขาได้เข้าหน้าได้ติดต่อทั้งสามีภรรยาหลอกเพื่อนที่ไว้ใจได้ทุกกลุ่มและเพื่อนๆทั้งแก๊งนางฟ้าและไทเทเนียมเขามองนานากับเวย์เป็นครอบครัวน่าผิดหวังมากอย่างเคสของโอซาแวงค่ะโดนก่อนใครเพื่อนเลยเมื่อก่อนสองคนนี้สนิทกันมากแต่พอเงียบหายไปตอนแรกแฟนคลับไม่รู้ว่าเรื่องคืออะไรถ้าย้อนไป7 ปีและยังมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะคงเล็งเพื่อนไว้เป็นเหยื่อตั้งแต่แรกแล้ว